กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือแนวดนตรีนะครับเกมนี้มาจาก LOL เห็นตัวละครคุ้นๆไหมชื่อเกมก็คือ Hextech Mayhem นะครับคือเราจะต้องกดตามจังหวะเป็นหลักนะครับตอนแรกที่ผมโหลดมาเนี่ยนึกว่า Cookie Run เว้ยแนววิ่งไม่ใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้นะครับสำหรับคนที่มีสมาชิก Netflix เท่านั้นนะครับถึงจะเข้ามาเล่นได้ฟรีนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอีกแล้วครับเขาจะไม่มีการขายของทุกอย่างก็คือจะหาในเกมเพิ่มเติมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่มี Netflix และอยากลองเล่นดูก็จัดไปได้เลยครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันจะต้องมี Netflix นะครับก็สามารถใช้ ID ที่เราดู Netflix ได้เลยนะครับก็ล็อกอินเสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกโปรไฟล์ด้วยบางคนแชร์กัน4คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นแหละก็เลือกของตัวเองก็แล้วกันเนาะก็แค่นั้นแหละจบนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับด่าน 1-2 แล้วกันครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็ให้กดตามสีนะครับเหมือนแนวดนตรีเป๊ะเลยแต่ว่าฉากด้านหลังมันเป็นแนว Cookie Run หรือว่าวิ่งเท่านั้นเองครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเกมแนวดนตรีเราต้องกดตามไอ้สีที่มันขึ้นมาเป็นหลักนะครับอย่างอื่นไม่ต้องสนใจก็ได้ครับส่วนสีเขียวเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะครับสีขาวจะอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ไอตัวระเบิดเนี่ยจะอยู่ด้านขวาบนนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมพลาดไม่เป็นไรนะครับก็สามารถที่จะรีบกู้กลับคืนมาก็ได้นะครับก็คือกดตามจังหวะให้ถูกนั่นแหละครับ ต้องฝึกบ่อยๆนะครับนี่แค่ด่าน2เท่านั้นนะครับผมโอเวอร์มาไม่รู้กี่รอบเลยเนี่ยดูดิ <laughs> คือต้องฝึกเยอะๆเลยอ่ะเพราะว่าข้างหลังมันทำให้เราแบบสับสนไงครับเราจะไปคิดว่ามันเป็นแนว Cookie Run ไงจริงๆมันไม่ใช่ครับมันเป็นเกมแนวดนตรีนะฮะดูตัวโน้ตเป็นหลักนะครับ เนี่ยนะโอเคได้อยู่ ต้องเหยียบหัวตำรวจด้วยครับวันนี้กดเร็วไปครับโดนยิงเลยเป็นไงโหยากเหมือนกันนะครับเนี่ย อือหือดูดิแตกอีกแล้วครับโดนฉากหนีบนึกว่าคอนท่า โอเค ยังได้อยู่อันนี้ เออ ปาเบิร์ด ได้ละได้เริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว ดนตรีก็โอเคครับกดตามจังหวะให้ถูกก็พอ อุ้ยโอ้โหโดนฉากหนีบอีกแล้วกดช้าไป <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ระเบิดระเบิด โหยกว่าจะผ่านโดนโจมตีไปหลายดอกเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่แค่เลเวล2นะแล้วดูครับเราได้ของขนาดไหนของก็เดี๋ยวเอาไปซื้อแบบจับจ่ายใช้สอยในเกมต่อได้นี่ไงขาดฟันเฟืองสีฟ้าน่าเสียดายมากครับอาจจะต้องลงใหม่นะ น่าเสียดายน่าเสียดายอ่ะก็แล้วของที่เราได้มาจากการเล่นเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ก็ให้กดปุ่มด้านขวาล่างนะครับมันจะมี costume ให้ซื้อด้วยนะ เนี่ยอันนี้คือเป็น dungeon ที่ผมเล่นนะครับอย่างที่ผมบอกแค่ด่าน2ผมก็หืดขึ้นคอแล้วนะครับไม่ค่อยถนัดนะฮะเนี่ยเราเลื่อนมาด้านซ้ายจะเจอเนี่ยครับก็คือเราจะใส่ costume อยู่นะฮะเราสามารถที่จะซื้อได้นะครับก็คือกดตัวลูกศรเห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวของไอ้ฟันเฟืองมากพอก็สามารถมาซื้อได้เห็นไหมครับก็จะมี costume ให้ส่วนถ้าเกิดเราเลื่อนหน้าจอไปด้านขวาเนี่ยเราก็จะเจอแบบ assemble นะฮะอันนี้คือต้องใช้ 24 เฟืองอันนี้ต้องเล่นไปไกลหน่อยครับมันก็จะระเบิดแล้วก็ได้ของด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับด้านขวานี่คือเป็นการปรับพวกภาษาแล้วก็พวกกราฟิกต่างๆนะครับงั้นก็ตามที่เห็นนะคือเกมมันจะเป็นแนวแบบว่าดนตรีเลยนะฮะระบบของเกมอาจจะไม่ได้มีเยอะมากก็เน้นเรื่องของการตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่ชอบแนวดนตรีนะฮะแล้วก็มี Netflix นะครับอยากจะเล่นเกมนี้ก็จัดไปครับส่วนคนที่ไม่มี Netflix ก็ไปสมัคร Netflix ก่อนก็แล้วกันเนาะถ้าอยากเล่นนะถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรครับ